แต่งจนมีลูก ทะเบียนสมรสก็ไม่ได้จด ชีวิตล่าสุด กบสุวนันท์ เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี หลังอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานาน สำหรับกบสุวนันท์ ปุณณกันต์ โดยเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการแสดงละครพื้นบ้านจักรจักรวงศ์วงศ์ จากนั้นได้ขึ้นเป็นนางเอกยอดนิยมเบอร์หนึ่ง ได้รับฉายานางเอกขวัญใจมหาชนตลอดกาล กบบรู๊คได้เข้าพิธีสุดชื่นมื่นวันวิวาห์ เจ้าบ่าวหยอดหวานจากรักเจ้าสาวจนอายุ แปดสิบ เจ้าสาวทราบกันดีว่ากบสุวนันท์ได้แต่งงานกับบรู๊ค ดนุพร ปุณณกันต์ อดีตดารานักแสดงที่ผันตัวไปเป็นนักการเมือง หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปี และได้มีลูกด้วยกันทั้งหมด สอง คนได้แก่น้องณดาและน้องณดล โดยเข้าตระกูลแม่แจกเพชรทองมุก ลูกสะใภ้นางเอกกบเข่าไม่ปลื้มเหล่าดารา ผู้จัดช่องดังอวยพรเพียบ ดาราสาวผู้โด่งดังที่อดีตเคยเป็นสาวสดใส แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นคนละคน โดยดาราสาวคนนี้หลายคนคิดว่าตกถังข้าวสาร แต่แท้จริงแล้วตังทุกสตางค์มาจากดาราสาวหาตังทั้งสิ้น ซึ่งตระกูลของสามีไม่ได้ support เลย อีกทั้งยังต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว มักจะควงกันไปเที่ยวอยู่เสมอ และต้องบอกเลยว่าปัจจุบันน้องณดาและน้องณดล เริ่มโตขึ้นอีกทั้งยังใช้แววความหล่อความสวยตามรอยคุณพ่อและคุณแม่แบบไม่มีผิด ครั้งหนึ่งทางด้านกบสุวนันท์เคยได้ออกมาเปิดเผยว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่เคยนอนหลับสนิท กบสุวนันท์นั้นต้องแยกห้องนอนและแยกกันอยู่กับสามีบรู๊ค ดนุพร เพราะกบนั้นเลือกที่จะอยู่กับลูกนั่นเองจ้า แต่นั่นก็เป็นความสุขของคนเป็นแม่ที่ได้อยู่กับลูก และจะนอนกับลูกต่อไปเหมือนเดิม ไม่คิดที่จะแยกห้องนอนให้ และด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้กบสุวนันท์นั้นต้องแยกห้องนอนกับสามี ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว พอทั้งน้องณดาณดลก็หน้าตาดีได้พ่อได้แม่จริงๆจ้า ย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อนไม่มีใครไม่รู้จักชื่อกบสุวนันท์ ผลงานที่สร้างชื่อของเธอก็ตั้งแต่สมัยเด็กน้อย ก็ได้มีโอกาสดูละครเรื่อง ดาวพระศุกร์พยองสายโลหิต ประกบคู่กับพระเอกคู่ขวัญ ศรรามเทพิทักษ์ จนเป็นคู่จิ้นต้นตำรับที่โด่งดังและอยู่ในใจมาจนถึงทุกวันนี้